ครับสวัสดีครับผมมาเย็นนะครับจาก Yen Talk The Movie นะครับเราก็ห่างหายกับการรีวิว หนังไปพอสมควรนะจริงๆ ห่างหายจากคลิปล่าสุดไปพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับในเรื่องของกล้องนะครับก็ไม่แก้ตัวใดๆนะงานหลักก็ยุ่งนะงานอีกช่องหลักก็ยุ่งงานตัวส่วนตัวก็ยุ่งนะครับก็เลยทำให้ ไม่ได้มาอัปเดตเรื่องของช่องนี้เท่าไหร่นะครับก็ขออภัยคนที่ติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปจะทยอยทำเรื่องของทั้งกล้องทั้งหนังมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราเปิดประเดิมปี 2568 ด้วยเรื่องหนังเรื่องของThe Substance นะครับ
Have you ever dreamt of a better version of yourself? Younger, more beautiful, more perfect. This is The Substance.
เรื่อง The Substance เนี่ยจริงๆเป็นหนังโรงเข้าเมื่อประมาณสัก3เดือนที่แล้วเนาะประมาณเดือนตุลาประมาณแถวๆนี้นะครับซึ่งผมไม่ได้ไปดูนะครับดูหน้าหนังตอนแรกยอมรับว่า น่าจะไม่สนุกนะครับเพราะว่าโฆษณาตัวอย่างหนังเนี่ยมันเอาตัวมันดูมันหนังเกรด B ก็คือ ไม่ได้บอกอะไรเลยมีผู้หญิงรู้แค่ว่ามีดาราตกอับที่อยากจะกลับมาสวยโดยฉีดสารบางอย่างเข้าไปในตัว รู้แค่นั้นนะเลยไม่รู้อะไรอีกแล้วนะครับก็พล็อตมันก็ดูแบบเฉยๆก็เลยไม่ดูแล้วกันเนาะแล้วก็พอมาเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงของอาทิตย์นี้ของเดือนมกราเนี่ยที่สุดท้ายเนี่ยหนังมันจะเข้ามันเข้า Netflix แล้วก็เลยได้มีโอกาสได้หามาดูโห พลาดมากบอกเลยว่าถ้าไม่ได้ดูเนี่ยคุณถือว่าผิดนะครับพลาดมากเพราะหนังเรื่องนี้มันสนุกแล้วก็ มันแปลกใหม่มันแบบหลุดโลกมันโอ้โหเยอะเลยนะครับคือโอเคหน้าหนังอาจจะดูเฉยๆแต่จริงๆแล้วโอ้โหมันมีอะไรหลายๆอย่าง ในหนังเรื่องนี้เนาะเหมือนเดิมนะครับ Yen Talk เราจะมาคุยกันเหมือนเสมือนเพื่อนที่ไปดูหนังออกมาจากโรงแล้วมาคุยด้วยกันเพราะฉะนั้น spoil แน่นอนนะครับใครยังไม่ดูไปดูก่อนแล้วมาคุยกันนะ มีอะไรก็คุยกันท้ายใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับคือเราเหมือนกับดูมาแล้วแล้วมาคุยกันนะครับ spoil แน่ๆนะครับเตือนแล้วนะครับโอเค ก็อย่างที่บอก The Substance นั้นเป็นเรื่องของดาราตกอับนะดาราดังเลยนะครับฮอลลีวูดได้ลงรางวัลอะไรมากมาย แล้วพอแก่แล้วแหละก็เลยไม่มีใครมาสนใจและรายการที่เคยทำแอโรบิกแอโรเบิกก็ไม่เอาแล้วเพราะว่าแก่แล้วนั่นเองนะครับโปรดิวเซอร์ก็อยากจะหา ดาราหน้าใหม่สวยๆนะครับ แล้วชีก็เลยได้รับการติดต่อจาก อะไรแลบอะไรก็ไม่รู้ที่เอาสารมาให้ฉีดนะก็อย่างที่บอกว่าตอนแรกผมนึกว่าเป็นแบบฉีดแล้วก็เยาว์วัยธรรมดาปรากฏแม่งไม่ใช่เชื่อเรื่องนี้แม่ง ฉีดแล้วกลายเป็นมีการแบ่งตัวออกมานะครับจริงๆเท่าตามหลักการแพทย์เนี่ยเวลาเราแบ่งตัวแบบ metamorphosis เงี้ยมันจะต้อง ไมโทซิสออกมาอย่างเงี้ยมันจะต้องเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกันทุกอย่างเหมือนโคลนนิ่งเลยนะครับ แกะเหมือนกันเลยแต่ว่าโอเคเรื่องนี้เขาจะทำให้หน้าไม่เหมือนกันเนาะ ผมว่าอาจจะเป็นเทคนิคที่จะ de-aging เดมี่มัวไม่ไหวด้วยแหละนะครับ ก็เลยทำให้มันเป็นอีกคนมาซะแทนนะครับแล้วก็ ออกมาเป็นโคลนนิ่งเลยแยกมาจากหลักกระดูกสันหลังเลยออกมาเป็นตัวเลยโอ้โหแค่นี้เปิดแค่นี้ก็โม้นะครับเอาแค่นี้ก่อนไม่ต้องไปถึงไหนแล้วนะครับมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ แล้วพอออกมาเป็นตัวสวยเลยนะแล้วก็ไปใช้ชีวิตในวงการใหม่อีกรอบนึงแล้วก็แบบสวยเลย เซ็กซี่สวย แต่ว่ากฎของมันก็จะมีอยู่ใช่ไหมว่าแบบห้ามต้องเปลี่ยนคนทุก 7 วัน ถ้าเปลี่ยนเลยไป 7 วันเนี่ยจะมีปัญหาอะไรกับร่างต้นร่าง Matrix ก็คือร่างต้นนะ แล้วก็ร่าง Substance คือร่าง Copy นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า 2 ร่างนี้คือ the one หนังสังเกตนะหนังจะย้ำมากเลยว่า you are the one you are the one
You are one. You can't escape from yourself.
คือ ฝั่งหนึ่งได้ฝั่งหนึ่งต้องเสีย ถ้าคุณจะให้ balance keep balance เขาบอกว่า balance สำคัญที่สุดในเรื่องนี้ใช่ไหม balance ต้องแบบให้ยาครบ 7 วัน สารน้ำครบ 7 วัน แล้วก็สวิชทุก 7 วัน ไม่งั้นจะมีการเสีย balance ไปนะครับ ซึ่งก็ผลก็ออกอย่างที่เพื่อนดูในหนังนะก็คือ พอเป็นตัวสาวเนี่ย <coughs> ตัว substance เนี่ย ก็จะรู้สึกว่าไม่อยากกลับไปแก่แล้ว ก็จะดูดน้ำไขสันหลังดูดอะไรมันจากหลังไม่รู้แหละเอามาเติมตัวเองเรื่อยๆเลยนะครับ โดยที่ การสูบทีหนึ่งก็เหมือนเราสูบพลังชีวิตของตัว Matrix ตัวร่างต้นไปทีหนึ่ง ดูดเยอะพลังชีวิตก็หายไปก็แก่จากอายุ 50 นะ แก่เหี่ยวสุดท้ายเนี่ยอายุเท่าไหร่ 90 100 แล้วไม่รู้นะ ตอนสุดท้ายนะครับ แล้วก็มีการเอามา พอสุดท้าย พอตัวร่างโคลนจะตาย ปั๊มหัวใจขึ้นมา อ้าว กลายเป็น 2 ตัวซะงั้นนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าเรื่องนี้แรก ๆ ผมดูอ่ะ ผมเข้าใจว่ามันเป็นจิตใจเดียวกัน เหมือนเราถอดจิตอะจากร่างแก่ถอดจิตไปร่างสาว แล้วพอเราสวิตช์ปุ๊บเราก็เปลี่ยนถอดจิตจากร่างสาวไปร่างแก่ ซึ่งถ้าอย่างนั้นอ่ะมันจะไม่เกิดปัญหาในเรื่องนี้ขึ้นมาเลย เพราะว่าเรารู้ตัวเองดีว่านั่นคือเรา อีก 7 วันเดี๋ยวกูไปอยู่ในร่างนั้นแล้ว แล้วก็ไปใช้ชีวิตสนุกสนาน กลับมาโอเค รอตอนแก่หน่อยไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ หนังเรื่องนี้มันคือพอเป็นตัวสาวเนี่ย ก็จะเป็นความคิดแบบสาวๆเลย มีความทรงจำใหม่แบบสาวๆนะครับ พอสวิตช์กลับเป็นตัวเดิม ก็จะเป็นความตอนแก่ สังเกตว่าพอหลังๆจะเริ่มตื่นขึ้นมาตอนแก่ก็จะงงไอ้ผู้หญิงไปทำอะไรวะ หรือผู้หญิงสาวตื่นขึ้นมาคนโคลนตื่นมาก็จะงงว่าไอ้แก่เมื่อคืนมึงทำอะไรมาวะ เหมือนเราช่วงที่เราสวิตช์เนี่ยความจำตอนแก่ก็จะหลับไปเลย ตัดภาพตัดนั่นเอง แล้วก็พอเราสวิตช์กลับก็จะเหมือนภาพตื่นออกมา ไอ้ตัวที่เราโคลนนิ่งไปใช้ไม่ใช่จิตวิญญาณของตัวร่างต้นก็เป็นตัวใหม่ไปนะครับ มันก็เลยทำให้ความรู้สึกตัวที่เป็นร่างโคลนนิ่งอ่ะร่างสาวก็ไม่อยากแก่แล้วไง พอตอนแก่ก็รู้สึกว่าเฮียมึงมาสู่ชีพลังชีวิตกู สุดท้ายก็เลยอยากจะฆ่า แล้วก็ยังตัดใจไม่ลง เพราะมันเป็นตัวเองใช่ไหม มันก็เลยปั๊มหัวใจปุ๊บแม่งกลายเป็นร่างโคลนก็ตื่น เหมือนกลายเป็นตัวโคลนนิ่งของแท้เลยคราวนี้ มันก็เลยทำให้ มาสู้กันแต่ก็ตามเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คือสนุกตามเนื้อเรื่องอยู่แล้ว นะ อยากให้เพื่อนสังเกตอันนึงคือการถ่ายทำของเรื่องนี้นะครับ เขาจะถ่ายแบบ close up แบบเจาะนะเพื่อที่จะให้คนดูรู้สึกอินร่วมไปกับนักแสดงนะครับ สังเกตตอนต้นเรื่องที่มีการกินกุ้งใช่ไหมแม่งโคตรสะอิดสะเอียนเลยแดกกุ้งเละเทะจริงๆถ้าเพื่อนๆมองไปไกลๆเป็นมุมแบบ ถ้าเป็น กล้องบุคคลที่ 3 ตั้งให้เห็นอีโปรดิวเซอร์นั่งกินกุ้งกับนางเอกนั่งนี้ มันก็เฉยๆเปล่าวะ แต่พอเราเห็นปากยุบยับเห็นน้ำกุ้งเหนอะหนะเนี่ย มันให้ feeling เหมือนตัวนางเอกแบบอีอีนี่อยู่เห็นไหมหลายๆฉากจะเป็นการใช้แบบ extra extreme close up เพื่อจะบ่งบอกถึงความรู้สึกของนักแสดงโดยที่ไม่ต้องมานั่งบรรยาย อันนี้ผมว่าแปลกนะ เป็นมุมภาพที่แปลก เจาะหน้าเจาะหน้าลึกๆ เทคนิคงานภาพดี ภาพสวย สีสันองค์ประกอบของสีเฉดสีที่เอามาใช้โหสวยมากนะถ้าเมื่อใน 4K เนี่ยสวยสวยนะผมว่าผู้กำกับศิลป์ผู้กำกับคนนี้เขาแบบเลือกเฉดสีได้ดี มุมภาพเนี่ยดูแบบแอบจะเคารพเรื่องของ The Shining นิดนึงนะ คือแบบมุมแบบแช่กล้อง ทางแบบเน้นเป็นสามมิติ มันจะดูแปลกๆ ดูฉงน ดูรู้สึกไม่สบายใจที่จะเข้าไปเนี่ยเกือบทุกมุมกล้องจะเป็นประมาณนี้หมดนะครับ อย่างหนึ่งคือเรื่องของความแหวะ ก่อนที่ผมจะดูเนี่ยมีคนบอกว่ามันแหวะอย่างนั้นอย่างนี้ ผมไปดูรีวิวนะ รีวิวที่ไม่ได้ spoil ของช่อง YouTube ของไทยเนี่ยหรืออ่านตามพันทิปอะมันจะแหวะเป็น body horror แหวะ เอาตรงผมดูจบแล้วแม่งเฉยๆมากเลยอะผมไม่ได้รู้สึกแหวะอะไรเลยอะลองของของไทยผมก็แหวะกว่าอีก หรือเรื่องจะ The Thing หรือ The Virus เนี้ยที่เป็นหนังฝรั่งเก่าๆแล้วเนี่ยแหวกกว่าเยอะเลยนะครับ เรื่องนี้ผมว่าเฉยๆมากอะมีช่องหนึ่งช่องคุณ The Move หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือหมีมูฟวี่ผมจำไม่ได้นะ ที่เขามาวิจารณ์หนังเนี่ย รู้สึกเขาบอกโอ้โหแหวะอยากกินตอนอยู่ตอนทานข้าวนะ อย่างนั้นที่ผมดูไม่เห็นมีอะไรเลยว่ะ ยิ่งตอนสุดท้ายเนี่ย ยิ่งแบบไอ้เหี้ย หลุดโลกไปแล้วนะครับ ตัวตุ๊กตายางชัดๆที่มันสวมอยู่อะไม่ได้รู้สึกแหวะอะไรเลยนะ มีคนบอกว่าโอ้แค่ฉากแหวะออกมาแล้วก็เย็บคืนก็แหวะแล้วผมเออมันแหวะตรงไหนวะรู้สึกว่า หรือผมมันไต่ด้านว่าผมชอบดูหนังแนว body horror แหวะแหวะเละๆเทะๆอะไรพวกนี้อยู่แล้วไง พอดูเรื่องนี้ก็ผมก็เฉยๆลองของไทยยังดูแหวกกว่าอีก เพราะว่ามีการจิ้มเนื้อจิ้มหนัง มีการความรู้สึกจริงๆไปใส่แต่เรื่องผมดูแล้วเฉยๆนะ แต่โอเคมันมีฉากเลือดเยอะๆ มีฉากหวาดเสียวมีฉากเนื้อเละๆเทะๆใครรู้แล้วเป็นไงลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับมันคนที่อาจจะมี อะไรความต้านทานตรงนี้น้อยก็อาจจะเตือนไว้หน่อย แต่มันไม่ได้แบบเละเทะแหวะแบบหนังเขาหนังแบบ เขาเรียกว่า snuff film อะไรงั้นไม่ใช่นะครับ ผมว่าดูได้ แฟนผมเนี่ยที่อาจจะกลัวอีอีอ่ะก็นั่งดูกับผมนะ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเฉยๆเฉยๆมากเลยชีตกใจฉากรถชนมากกว่าอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็จริงๆเราก็ดูได้นะ ถ้าใครยังไม่ดูฟัง spoil สมมติอาจจะไม่ดูแล้วมาฟัง spoil ผมเนี่ยก็บอกเลยว่าดูได้นะครับ 80-90%ของเรื่องดีหมดชอบหมดเลยนะครับ มาตกมาตายสำหรับตัวผมนะ ผมรู้สึกว่ามันตกมาตายตอนจบ ตอนใกล้จบช่วง10 นาทีสุดท้ายอ่ะ มันรู้สึกว่ามันเล่นใหญ่ไปหน่อย โอเค ตอนสู้กันตัวโคลนนิ่งกับตัวจริงสู้กันสู้กัน ตัวนั้นก็โอเค แต่ดูแม่งเกินเบอร์ไปนิดนึง ผู้หญิงเฮียอะไรถีบยายแก่ก็เด็นไปแบบ10 เมตร อย่างกับอเวนเจอร์ <laughs> กัปตันอเมริกาถีบไอรอนแมน งงมากเลยนะ โอเค เมื่อดีไซน์มาอย่างนี้แล้วก็โอเค แต่ว่าไอฉากที่อยู่บนเวทีแล้วเลือดสาดกระจายเต็มห้อง คือดูแล้วผมรู้สึกเหมือนหนังเกรดบีแต่ว่าบางคนอาจจะบอกว่ามันเป็นศิลปะ มันศิลปะนะเนี่ยมันแบบ มันติดแต่ผมส่วนตัวผมเฉยๆอ่ะ คือคุณจบแบบอีตัว เละๆอยู่บนเวทีแล้วโดนปาของคนกรี๊ดวิ่งหนีแล้วก็ยืนเศร้าอยู่บนเวทีสุดท้ายตัวระเบิดตายบนเวทีหรือบนพื้นอะไรก็ได้ มันยังโอเคกว่าที่แบบกูมานั่งแขนขาดแล้วฉีดเป็นถังดับเพลิงนะถ้าใครดูเบื้องหลังเรื่องเนี้ย ผู้กำกับเป็นคนเล่นเองนะไอตัวที่ฉีดเลือดตอนสุดท้ายอะเอานี่เลยปั๊มเลยน้ำแดงฉีด เพื่อผมรู้สึกแบบ มันเยอะไปหน่อยหนังมันหลุดกรอบที่วางไว้ตั้งแต่แรกไปหน่อยนึงอ่ะมันดู เวอร์ไปนิดนึงแบบ <laughs> หรือเจ๊เขาแบบไหนๆกูจะหลุดแล้วกูหลุดแม่งเลย <laughs> ก็แล้วแต่ผู้กำกับเป็นผู้หญิงนะคนนี้นะครับ ก็รู้สึกว่า แหมดีมาตลอดเลยมา10นาทีท้ายตอนจบนั่นแหละที่รู้สึกแบบถ้ามึงจบแบบไม่ต้องมานั่งฉีดสีฉีดเลือดอ่ะหนีไปตายเงียบๆก็โอเคหรือจะกลายเป็นสุลกายอะไรไปเลยไปทางนู้นไปเลยก็ โอเค นะแต่แบบมายืนฉีดเลือดผมรู้สึกว่า ส่วนตัวหักคะแนนตอนจบไปนะดีมาตลอดทั้งเรื่องนะเรื่องดีกำกับภาพดีศิลป์ดีแสงสีเสียงการสื่อการแสดงอะไรดีแต่ตอนจบที่แบบนิดนึงพูดถึงการแสดงต้องชมคุณเดมี่มัวร์นะที่เป็นนางเอกคนตอนแก่ก็เห็นว่าได้รางวัลลูกโลกทองคำด้วยแสดงยอดเยี่ยมบทหนังก็ได้ ชนะเมืองคานอะไรสักอย่างนะด้วยนะครับก็แสดงดีจริงๆนะเอาคุณเดมี่มัวร์มาเล่นเนี่ยคือแบบเดมี่มัวร์ถ้าใครจำได้เนี่ยในยุค 90 ยุค ปั้นหม้อก็เลยโอ้โหสวยมากสวยเลยเซ็กซี่ชิบหายเลยเดมี่มัวร์นะ ส่วนนางเอกเรา น้องมาร์กาเร็ตใช่ไหมน้องก็สวยสวยแต่ว่าในหนังเขาทำดีนะฟิลเตอร์อะไรหุ่นเหินเขาถ่ายมุมกล้องแสงสีดูสวยมากแต่ตัวจริงอ่ะของคุณมาร์กาเร็ตไม่ได้ <coughs> ไม่ได้บูลลี่นะแต่ก็คือไม่ได้แบบสวยเหมือนในหนังขนาดนั้นนะดูรายการที่เขาไปสัมภาษณ์เขาบอกเองว่าหน้าอกหรือนมเนี่ยกับตูดก้น ในเรื่องอ่ะเขาเรียกว่า เป็นของปลอมติดตัวปลอมเหมือนปั้นนมขึ้นมาแล้วก็ติดกาวแล้วก็เหมือนเรา เมคอัพขึ้นมาทั้งก้นทั้งนมเพราะว่าตัวจริงเขาหน้าอกไม่เยอะแล้วก็เป็นแบบหุ่นออกแนวนางแบบผอมๆมากกว่าก้นไม่ค่อยมีเขาพูดเองอันนี้คุณมาร์กาเร็ตพูดเองในรายการสัมภาษณ์อะไรไม่รู้นะผมไปฟังมา
Creating that girl to shape herself into Sue, which is not at all in her everyday life. So she trained every day like crazy to really shape her body. We created like prosthetic boobs to give her this super sexy curve.
แต่ว่าหุ่นในเรื่องโอ้โหแม่งเซ็กซี่แบบยั่วยวน sex appeal สูงมากเนาะก็ ชอบสองคนนี้แสดงดีมากโอเคก็ <coughs> เรื่องนี้ก็จบลงแบบ มันก็ตามสูตรมาเรื่อยๆตามสูตรตอนแรกก็ลุ้นจบยังไงมันจะเป็นยังไงมันจบยังไงวะสุดท้ายก็จบ อย่างผมบอกอะจบแบบมันออกทะเลไปหน่อยแต่ตอนจบจริงๆที่แบบเป็นตัวหน้าเดมี่มัวนะหน้าอลิซาเบธเนี่ยเดินตุ๊กตุ๊กกระดุบกระดุบแล้วก็ตายตรงดาวก็โอเคก็สินดีเริ่มต้นที่ดาวจบตายที่ดาวไอ้รูปดาวที่เป็นทางเดินอะก็โอเค ถ้าเราจะมองในแง่มุมของ ของนามธรรมก็จะเป็นเรื่องของดาวค้างฟ้าที่ไม่ยอมลงนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่จะมองแล้วแต่ตีความนะครับผมไม่ได้ตีความอะไรขนาดนั้นดูกันย่อยง่ายๆธรรมดาพอนะครับ สนุกดีใครที่ยังไม่ได้ดูแนะนำไปดูเลยนะครับฟังผมพูดฟังช่องอื่นพูดอาจจะไม่สนุกเท่า สนุกจริงๆเรื่องนี้ไม่ควรพลาดนะไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งผมเกือบแล้วเกือบพลาดแล้วนะครับ สนุกจริงนะครับ2 ชั่วโมงครึ่งไม่เบื่อเลยดูติดตามตลอด2 ชั่วโมงครึ่งไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะจบวะไม่มีนะสนุกมากนะครับเรื่องนี้นะไปดูนะ The Substance นะครับ เหมือนเดิมของผมไม่มีการให้คะแนนคะแนนแต่ละคนไม่เท่ากันอย่างผมไม่ชอบตอนจบผมก็ตัดคะแนนมันออกบางคนอาจจะชอบก็ได้ดูแม่งจิตดีติดดีก็ช่างแม่งแบบสาดเลือดไปเยอะให้เต็มเลยก็มีก็แล้วแต่คนนะครับผมเฉยๆ ใครดูแล้วสนุกยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับก็เรามาคุยกันได้นะครับ โอเคก็ขอบคุณที่ตามชมกันนะครับสำหรับปี 2568 ถือว่าสวัสดีปีใหม่ไปเลยดูเลยนะครับเปิดมาปีเดือนมกราคมพอดีนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมถึงวันนี้นะครับก็ผมหมอเย็น Yen Talk Channel ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ